สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้านี้วันที่ 1 พฤษภาวันแรงงานแห่งชาติ เป็นวันหยุดลุงปั่นพามาเข้าสวนผัก เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านของเราแบบง่ายๆสไตล์ลุงปั่นครับ เช้านี้ลุงปั่นจะพามาทำรุ่นสวนผักนะครับ ก็คือถอนหญ้า ออกจากแปลงผักเรานะครับ เดี๋ยวมันจะโตเกินกว่านี้แล้วมันจะ เอาออกแล้วมันจะติดต้นผักเราออกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบ กำจัดตอนที่ขาต้นมันยังเล็กๆอยู่นะครับ เป็นพวกวัชพืชต่างๆ ที่อยู่ในแปลงผักของเราทั้งในแปลงผักกาดผักชีทั้งแปลงคะน้านะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิต ของเกษตรพื้นที่น้อยนะครับ สร้างแหล่งอาหารในบ้าน แล้วก็มีเวลาว่างเราก็มาดูแลแปลงผักของเรา เพราะว่าพื้นที่น้อยๆทำง่ายครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ เช้านี้ลุงปั่นก็พาเพื่อนๆทุกคนมา รีวิวรอบๆนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้หนักเลย พืชผักของเราก็เขียวงาม เต็มที่เลยนะครับ ได้น้ำฝนเต็มที่เลย ข้างแตงกวากับข้าง ถั่วหลังจาก งัดขึ้นเมื่อ คลิปที่แล้วแล้วมาเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักพายุลมแรงเอ็นอีกแล้วเมื่อเช้าลุงงัดขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามีผลกระทบกับเครือแตงกวาเราหรือเปล่านะครับ ไปครับเพื่อนๆครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปทำรุ่นผักเรากำจัดวัชพืชที่อยู่ในแปลงผักของเรานะครับ ทำวันละเล็กวันละน้อยความสุขครับที่อยู่ในแปลงผักนี้ครับ หาเวลาว่างทำเอานะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบ ที่แบบนี้นะครับ ก็ลองหาพื้นที่ว่างๆของตัวเองนะครับทำดูง่ายๆครับ แล้วก็หาผักที่เราชอบกินมาปลูกก่อนนะครับปลูกในกระถางครับดูแลง่ายๆครับพื้นที่น้อยๆหามุมของบ้านเล็กๆน้อยๆก็โอเคแล้วครับเพื่อนๆ ลุงปั่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจลุงปั่นด้วยดีเสมอมาในทุกๆคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาติดตามรับชมแล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมไว้นะครับ จะได้รับชมคลิปดูเพลินๆบันเทิงใจไปเรื่อยๆนะครับคลิปลุงปั่นไม่มีสาระอะไรมากครับดูเพลินๆดีกว่านะครับ สบายใจสบายใจไปเราไปทำรุ่นผักกันครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆครับ นี่ผักแตงของเรา เดี๋ยว วันนี้เราจะเก็บแตงกวาไปตำแตงตอนเที่ยงกินกับข้าวเที่ยงนะครับ ลูกโตๆเยอะแยะเลยนี่ ระโยงระยางเลยครับ นี่ปลูกง่ายๆครับ สไตล์ลุงปั่นอยู่แล้วนะครับ ใครสนใจชอบวิถีชีวิตอย่างนี้ก็ลองทำดู หาพื้นที่เล็กน้อยนะ อันนี้ลุงปลูกใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ นี่เอาดินใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็ปลูกไปนะครับ มีไม่กี่ต้นนะครับ นี่มีไม่กี่กระถาง ไม่กี่ถุงครับ จากพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็นี่ก็เราก็ได้แตงกวาไว้รับประทานเองสดๆนะครับ ปลอดภัยไร้สารเคมีเลยครับนี่ เพราะว่าโดยปกติแล้วแตงกวานี้มันจะต้องใช้ยาฆ่าแมลงเยอะนะครับ มันถึงจะได้ผลผลิต ไม่งั้นพวกศัตรูพืชแมลงจะรบกวนเยอะมากนะครับ เราปลูกพื้นที่เล็กน้อยของเรานี่ก็พอได้รับประทานแล้วครับนี่ ทดแทนการซื้อจากตลาดอยู่ได้ครับนี่ มีแต่ลูกงามๆนะครับเพื่อนๆนี่ แตงกวาสวยๆสดๆสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีนะครับผม นี่นะครับ วันนี้ลุงปั่นก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาถอนนี่แหละครับนี่ วัชพืชที่อยู่ในกระถางพวกนี้ สี่กระถางห้ากระถางนี้นะครับนี่ ถอนออกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับนี่ ปลูกผักพื้นที่น้อยครับ ทำเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ ทำแล้วก็มีความสุขนะครับ แล้วก็เราจะได้รับประทานผักสดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนเลยครับเพื่อนๆครับ ไปค่อยๆไปทำกับลุงปั่นนะครับ ลุงปั่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจลุงปั่นด้วยดีเสมอมาเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆ มันเป็นต้นหญ้าหรือต้นกล้าข้าว เพราะเราจะเกิดจากฟางข้าวใช่ไหมครับนี่ เราต้องรีบมาถอนออกนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานต้นโตขึ้น รากมันก็จะเยอะขึ้น แล้วมันก็เวลาเรากำจัดมันก็จะดึงเอาต้นผักของเราขึ้นมาด้วยนะครับ ต้องรีบกำจัดตอนก่อนเขาจะโตนะครับเพื่อนๆ ออกง่ายๆครับ ดึงขึ้นง่ายๆครับ เพราะว่าเราคลุมฟางไว้นะครับ นี่ทำง่ายๆครับ มีเวลาว่างแล้วก็สละเวลาว่างๆของเรามานั่งถอนครับ พวกวัชพืชต่างๆ ที่ว่ามันไม่ใช่เป็นผักนะครับ ไม่ใช่ต้นผักก็ดึงทิ้งไปเลยครับ ทิ้งไปเลยวัชพืช นี่แหละครับ แค่นี้ได้ทำเล็กๆน้อยๆนี่แล้วก็มีความสุขแล้วครับ อยู่ในแปลงผักของเราง่ายๆครับนี่ มีหอยทากมาลงแปลงคะน้าลุง อันนี้ครับ รอยหอยทากมันกินยอดผักเอา ต้องเก็บทิ้งด้วยนะครับ หอยทากเราก็ต้องเก็บทิ้งนะครับ ไม่งั้นผักเราไม่เหลือแน่นะครับ ไม่เหลือให้เรารับประทานเนี่ย มันจะมาแย่งรับประทานกับเราก่อนครับ ครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งแปลงครับผม ครับนี่มาถอนแปลงผักกาดครับนี่แปลงนี้เป็นแปลงผักกาดเขียว ครับ มันเป็นต้นข้าวนะครับเนี่ยเป็นต้นข้าว เพราะว่าเราใช้ฟางข้าวมา คลุมผักของเรามันก็เลย ต้นกากก็เลยงอกครับ เราต้องรีบกำจัดออกให้ตอนที่ว่าต้นข้าวมันจะโตกว่านี้ ถ้ามันโตกว่านี้นะครับรากมันจะเยอะนะครับ แล้วเราจะถอนออกแล้วมันจะทำให้ต้นผักเราติดขึ้นมาด้วยนะครับ ฉะนั้นต้องรีบกำจัดเขาก่อนนะครับ ดูแลง่ายๆครับ เพราะว่าเราปลูกผักพื้นที่น้อยครับ ปลูกในกระถางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลกำจัดวัชพืชหรือว่าศัตรูพืชอะไรเนี่ยครับ ถอนออกง่ายๆครับ เพราะว่าเราถอนตอนต้นเขาเล็กๆเนี่ย เพราะว่าไม่ให้เขาบดบังต้นผักเรามาแย่งสารอาหารจาก ผักของเราด้วยนะครับ ดูแลง่ายๆครับ นี่แปลงผักชีใบยาวนะครับ แปลงนี้ไม่ค่อยมีวัชพืชเยอะเท่าไหร่นะครับ ดูแลง่ายๆครับปลูกผักพื้นที่น้อยนี่ครับปลูกผักไว้กินเองครับนี่ เข้ามาทำเล็กๆน้อยๆแค่นี้แล้วก็มีความสุขแล้วครับเพื่อนๆนี่ ได้ดูแลพืชผักสวนครัวที่เราปลูกเองง่ายๆครับ เป็นกระถินนะครับเบี้ยกระถิน นี่เป็นผักชีมนนะครับผักชีไทย ก็วัชพืชก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ วัชพืชก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันไหนที่ว่ามันไม่ใช่ ต้นที่เราต้องการจะให้มันขึ้นถอนทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันมาบดบัง ใบไม้ใบอะไรใหญ่ๆต้องเก็บทิ้งด้วย เดี๋ยวมันทับ ต้นผักเราทำให้ต้นผักเราเสียหายได้ครับ ครับดูแลง่ายๆครับปลูกพืชผัก ในกระถาง ดูแลง่ายครับ นี่ ในวันหยุดเราก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ แปลงนี้เป็น ผักกาด ก็มีผักชีไทยปนอยู่เหมือนกันนะ แปลงผักกาด ไม่ถ้าต้นไหนต้นใหญ่รากมันจะนั่นนะครับมันก็จะเกาะ ต้นผักของเราขึ้นมาทำให้ต้นผักเราตายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบกำจัดก่อนที่ว่าต้นครับมันจะโต ต้นหญ้าต้นข้าวพวกนี้มันจะโตนะครับ นี่ครับ โอเค สี่ แปลงนี้เรียบร้อยครับผม ใบไม้ใบมะม่วงใบขนุนนี่ต้องเก็บทิ้ง เดี๋ยวมันทับต้นผักเรา ต้นผักเราจะเน่าเสียหาย นี่แหละครับ เรามีความสุขอยู่ในแปลงผักของเราง่ายๆแค่นี้แหละครับนี่ เราดูแลเขาดีๆ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีครับ ให้เราได้รับประทาน ปลูกผักง่ายๆสไตล์ลุงปั่นครับ เพื่อนๆครับ เก็บออกให้หมด เดี๋ยวเขาจะโตขึ้นมาแล้วมาแย่งอาหารกับผักของเรานะครับ ใบไม้ก็เก็บทิ้งด้วย มันจะทับต้นผักของเราเสียหาย โอเค เสร็จแล้วครับผม ทั้งหมด 5 กระถางที่เราถอนทำกำจัดวัชพืชออกจากผักนะครับ ของเราวันนี้ เสร็จเรียบร้อย ลุงปั่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมาทุกๆคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงปั่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ลุงปั่นจะพาไปทำอะไรก็รอติดตามรับชมเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้ว ถ้าชอบวิดีโอของลุงปั่นก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิปดูเพลินๆบันเทิงบันเทิงจำเริญใจไปเรื่อยๆนะครับ คลิปลุงปั่นก็ไม่ต้องเครียดนะครับ ดูเพลินๆซะส่วนใหญ่นะครับ ดูแล้วให้สบายใจกันนะครับ อยู่กับแปลงผักสวนครัวนะครับ พืชผักสวนครัวเกษตรพื้นที่น้อย เป็นการสร้างแหล่งอาหารไว้ในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ ขอทุกคนโชคดีมีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดี